สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้แม่สุภาพ ชาแนล จะพาทุกคนมาดูเมนูเด็ดเย็นนี้ของแม่สุภาพนะคะว่าคือเมนูอะไรมาชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะเมนูเด็ดที่แม่สุภาพพูดถึงนั่นก็คือเมนูตำแตง แต่ที่ไม่ธรรมดาคือเป็นตำแตงใส่หอมแดงนะคะ นี่ค่ะหอมแดงเน้นๆรส รสชาติจัดจ้านเผ็ดถึงใจค่ะ ทานคู่กับผักอินทรีย์ที่สวนของแม่สุภาพเองนะคะ นั่นก็คือผักเรดคอร์สนะคะ นี่ค่ะเป็นผักเรดคอร์สทานคู่กันอร่อยถึงใจเลยค่ะ และอีกเมนูนึงนั่นก็คือไข่เจียวหอมแดงค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ ที่ไม่ธรรมดา เห็นเมนูเด็ดของแม่สุภาพแล้วเป็นยังไงคะ มีใครเคยทานบ้างคะตำแตงใส่หอมแดง ถ้ายังไม่เคยลองทำดูนะคะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ